สวัสดีครับกับ LINE Rangers ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา PVP แล้วครับแล้วกัน อ่ะขอบ่นก่อนแล้วกันนะ เกริ่นนำครับกลับมาบ่นอีกแล้ว เออเรื่องเดิมมั้ง ที่ว่าอาจจะเอา e-sport ลงบรรจุเป็นกีฬาอะไรให้ชัดเจน ลงแข่งนู่นนี่นั่น <sighs> เมื่อมันเป็นกีฬาผมเพิ่งนึกได้มันจะมีคำว่าน้ำใจนักกีฬา <coughs> ก็ไม่แน่ใจว่า คนที่อยากให้มันเป็นกีฬามีน้ำใจนักกีฬาหรือยัง คือไม่ต้องมีแบบขั้นเทพก็ได้ แต่ขอให้รู้ว่ามันคืออะไรทำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรแต่รู้ว่า แต่คนจะรู้ว่าต้องมี ไม่อยากจะสอนเยอะนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันก็ไปศึกษากันเอา อะไรอีก คือจะไปด่าพวก ลุงพวกนั้นว่าไอ้โง่ไอ้ควายก็ไม่ได้นะ เพราะดูแล้วเขาน่าจะจบ มาสูงกว่าเอออย่างหนึ่งแต่อาจจะตกยุคเออนะ อาจจะไม่ทันเทคโนโลยีสมัยนี้แน่นอนค่อนข้างมั่นใจ <laughs> ว่าพวกเขาไม่ทันแน่ๆ ก็คงเป็นหน้าที่ของ ฝ่าย เกมเมอร์ละมั้งที่จะ อธิบายด้วยเหตุและผล ที่จะ เขาเรียกอะไร ชักจูงให้เขาคล้อยตามให้ได้ครับ ด้วยความสุภาพ ดูมีคลาสมีระดับ มีมารยาททางสังคมให้ดูถึงความสูงของจิตใจของเรา คือต้องแสดงความสูงครับไม่ใช่แสดงความต่ำ คือถ้าไปต่ำแข่งกันมันจะ อะไรอะ สิ่งที่เริ่มต้นด้วยความต่ำอะ มันจะจะไปจบตรงไหนมันแล้วมันจะสูงขึ้นที่ที่หลังเหรอ จะจะได้เหรอ พี่ว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยอะไรที่มันแบบสูงก่อนดีกว่า หลังจากนั้นมันจะต่ำคือมันก็ยังมีมาตรฐานที่สูงอยู่ แม้ตอนนี้มันจะต่ำไปเยอะแล้วก็เถอะ ปรับตัวครับ ทำให้เราตัวให้เราให้ดีขึ้น จิตใจให้สูงขึ้น เข้าใจโลกเข้าใจสังคมมากขึ้นอ่ะ จะ PVP แล้วนะ อ้าวกลับมาอีกอีกแล้วเหรอ เปิดกล่องได้กบดำหกดาวครับโอ้สุดยอดเลย เพื่ออะไร คือถ้าผ่าน ลุงคนนี้ไปได้ก็น่าจะสบายครับเพราะลุงแกน่าจะแบบ ไม่ตามใจเราอะ คือถ้าเป็น ลุงคนอื่นหรือป้าคนอื่นอะเขาอาจจะตามใจเว้ย คนรุ่นใหม่ไงเขาก็เป็น หน่วยสนับสนุนให้เขาได้ในอนาคตเขาก็คงจะตามใจอ่ะ แต่มันก็ เหมือนแบบมันโกงอ่ะมันเล่นพวกอ่ะ มันทำให้เห็นว่าเอ้ยเราไม่ใช่ของจริงเว้ย เราผ่านเพราะมีคนช่วยว่ะ ก็ไม่ดีอ่ะแต่ถ้าผ่านด้วยในยุคนี้ได้นะ กับลุงคนนี้นะผมว่าเอ้ยเราของจริงว่ะ ขนาดคนที่ อืมยุค นั้น <laughs> เกิดมานานแล้ว เออเรายังอธิบายถึงด้านที่ดีให้เขาเข้าใจได้อะ ผมว่าสุดยอดนะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ทีมงานแล้วกัน อ่ะลุยทำไมมา PVP วันแรกๆคือ เวลาตั้งรับมันชนะบ่อยครับจากลีกสามขึ้นลีกสองอ่ะ <laughs> ก็เลยรีบลงแล้วกันอ่ะ สักสามตาบ่นไปเยอะเลย กลับมาเหมือนเดิมแล้วกันมันก็ ยอดวงยอดวิวก็อย่างนี้แล้วล่ะก็ทำตามใจดีกว่า กลับมาตามใจตัวเองบ้างดีกว่า อ่ะ จะได้กบแดงนะ กดหนึ่งทีที่เหลือสู้เลยไหม ก็ได้นะ Spinning Bird Kick อ่ะกดแร่ด้วยนิดนึง แชมเปญนิดนึง เอ้ยเค้กตายว่ะ พัดเลยแล้วกัน เชี่ย อ้าวโอ้โห skill ของมันนี่ว่ะ เสร็จเลย ลืมกดแช่ แย่แล้ว ลืมกดแช่ ยาวเลยทีนี้งานงานหยาบอย่างงี้ โอ้แล้วมันแหวกอะไรเก่งขนาดนั้นวะ พอดีอะ อ่ะออโต้ไปแล้ว เพราะไม่มีอะไรต้องนั่นแล้ว <laughs> โหไม่ยับเยินเงี้ย เฮ้ยพอได้อยู่นะ เฮ้ยเอาตัวนี้ดิเฮ้ยเอาตัวนี้ดิเออโห แหวกไม่กลับเลยครับ โอ้โหโอ้โห ยอมไปนะนานแล้ว กระตุกแล้วไง เค้กยังอยู่เค้กไหวไหมลูกไม่ไหวแล้ว แนวหลังเขาไม่ล่วงเลยอะ พอว่ะ <laughs> ขออภัยนะถอดใจ มันนานเกิน หัวร้อนและตาแรกบอกแล้วทีมตั้งรับ เซ็งอะไม่อยากแพ้อะ เห็นนี่ครับน้ำใจนัก นักกีฬาเออที่ผมมีนะ ก็คงเป็น เซ็งว่ะ เฮ้ยกากๆหน่อยดิ เลเวลน้อยๆหน่อย คือถ้าจบเกมผมก็จบกันน่ะ นิสัยผมจะเป็นอย่างนี้นะ คือจะไม่มีแบบเฮ้ย ชนะกูเหรอ นอกจอไหมไม่มีเสียเวลา คือเกมเมอร์มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกอันนั้นมัน นักเลงไม่ใช่นักเลงดิ อันธพาล <coughs> ไปหาเล่นเขานอกจอ อันเรียกอันธพาล โหแม่ง เรื่องศัตรูนี่ก็แล้วแต่นะครับจะใช้ใจก็ได้คือเจอเลเวลสองร้อยสี่สิบเนี่ยใช้ใจสู้ก็ได้ หรือจะใช้สมองในการเปลี่ยน แล้วแต่ <laughs> โอ้โห ไฮบาระ อ่ะนี่ เห็นทีมคนไทยแล้วมั้งที่ดูแบบโอ้สบายว่ะ <laughs> แต่ก็ข้ามไปแล้วกัน สองสองไทยแล้วนะที่แบบเออ น่าสู้ด้วย อีกแล้ว คนเดิมหรือเปล่า เออนี้เจอง่ายละ ดูตรงนี้ง่ายนะไปในเกมอีกก็อีกเรื่อง อันนี้กลับไปเน้นกดแรกแล้วกันครับต้นเกมก็ เค้กเบรกไม่อยู่อ่ะ อ่ะนักจนักกีฬาของผมก็เท่าที่บอกก็คือ จบเกมก็จบกันจับมือแล้วก็เลิก ไม่มาแบบ นอกเกมนอกจอต่อ เสียเวลาครับ โตแล้วจะรู้ว่าเวลามันมีค่า ผมแก่แล้วไงเวลามันเหลือน้อยแล้วไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ <laughs> ถูกไหม น้องๆยังเออจะห้าวหาญก็แล้วแต่เวลายังเหลือเยอะเลย โอเคมาถึงติด skill เลย มันเหนียวจังวะ เราเละเทะเลยวะ แลกขึ้นช้าจังเลยอะ โอเคเอาไปติด skill พอดีพัดไปเด้ เอาให้เกลี้ยง เหลือแค่นี้ครับ อ่ะ auto แล้วกัน ไม่น่ายากแล้ว คือถ้าแค่นี้ยังแพ้อีกก็ ผมไม่รู้จะคุยอะไรล่ะ คลิกไปเด็คลิกบ้านนะป้อมแล้วโดนป้อมแล้วครับ โอ้ยละลัวละลัวชอบจัง step เมื่อกี้ลืมไง ไม่ค่อยได้เล่น คือต้องลืมว่าต้องแช่แล้วก็ยิง เราไม่ได้แช่ก็ยาวเลย ชนะเราก็จบไงพอชนะก็เราก็โล่ง เราไม่คิดอะไรมาก แต่คิดมากมาหลายเกมแล้วไงมันจะมี เอออันนี้ง่าย เห็นป่ะ โหโกหนึ่งเลยเหรอ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ search มาได้ยังไง น้องพี่ขอตีนะครับ คุณท่าน ไมไมคราฟมามาอะไรเนี่ย แล้วก็ล้างแค้นคืนเอาเองแล้วกัน ไม่คิดว่าจะเจอแต้มขนาดนี้ ขอชนะแล้วกัน <coughs> อยากรู้ว่ามันบวกเท่าไหร่ ป่าโลภเห็นว่าชนะโอกาสชนะเยอะ <laughs> ก็เลยจัดซะเลย โอ้โห ยิงไกลด้วย ไม่น่าจะแพ้นะ นี่ไงเขาตายแล้ว เอาเรียกนี่มาเล่นเล่นแล้วกัน บัฟยังอ่ะ เออนะบัฟแล้ว โอ้โห เออมีน้องๆที่บอกว่าไม่ชอบไม่ใช้เพื่อนด้วยหรือเปล่า คือน้องเอ้ยมันเป็นระบบเกม ใครก็ไปสั่งไปสอนวะว่า <laughs> ห้ามใช้เพื่อน เนี่ยควรจะใช้นะครับ อ่ะแตกแล้ว คือเท่าที่ทดลองนะ เมื่อเราเรียกเพื่อนมาใช้ โอ้โห แต้มเดียว <laughs> อยู่ master ด้วย โอ้โห บวกแต้มเดียว ลองก็ตีเอาคืนแล้วกันนะ ถ้าไหวนะ ตก master เลยว่ะ ไม่น่าหาเรื่องเลย คือถ้าเราเลือก เลือกเพื่อนมาใช้เพื่อนจะได้ Friendship Point ด้วยครับ ได้แต้มเพื่อนด้วย ผมก็เลยเลือกเรียกตลอดอ่ะ ก็เป็นทางเดียวมั้งที่ผมแบบ จะให้แต้มได้ เพราะบางทีส่งได้แค่ ห้าสิบคน ต่อวัน มันก็ไม่เพียงพอก็เลยเลือกใช้ แล้วใครเขาไปแนะนำว่าใช้เพื่อนเราแย่วะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ถือเป็นแนวคิดผมแล้วกัน ก็คือ ใช้ใช้ไปเลยใช้ให้เยอะที่สุด ด่านไหนเรียกได้เรียกหมดครับ ให้เพื่อนได้แต้ม และไม่แน่ใจว่าเพื่อนได้แต้มแล้วเราก็ได้แต้มด้วยหรือเปล่า อาจจะได้ทั้งคู่เลย ได้ Friendship Point มาก็ นี่ไง เปิดดิ นี่ไง ก็เลยเลือกไง แค่นี้เอง ระดับนี้มันไม่เกี่ยวกับเก่งไม่เก่งหรอกมั้ง เล่นมาขนาดนี้แล้ว ถึงจะเลือกใช้ไม่เลือกใช้ผมก็ไม่รู้สึก เอ้ย กูไม่ใช้เพื่อนกูเทพว่ะ หรือ เอ้ย กูใช้เพื่อนกูกากว่ะ ไม่ละ เฉยๆ <laughs> โอ้ย ตีปิดอ่ะ คือมันสำหรับผมมันไม่ใช่อะไรที่ต้องมานั่นเลยอะ เล็กน้อยอะ จะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่เลย แต่ที่ใช้ก็นั่นแหละ อย่างเหตุผลที่บอกก็คือ อยากให้เพื่อนได้แต้ม จบ ตอนหลังไม่รู้เขาเปลี่ยนหรือเปล่านะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม่ไม่ได้แล้วก็ได้ โอ้โห ไม่ค่อยได้เข้าตีเหมือนกันครับ สองดาวแล้วบางทีก็อยากจะลบกิวแล้ว เบื่อเบื่อเหมือนกันแล้ว เหนียวเกินครับ โอ้ย มาถึงก็โดนเลยเว้ย ชีวิตดี ไม่โดนรัวๆเลยเว้ย แน่จริงอย่าตีธรรมดาใช่ปะ ตัวนี้ล่าเราเด้งน้อยครับ พูดถึงเด็กๆก็จะมีอย่างนี้แหละ ชอบตั้งกติกาเอาเอง พออะไรแบบไม่ใช่กติกาที่เราชอบแล้วมันก็จะขัดใจก็มี แก่ๆก็มี ซึ่งพี่บอกบางอย่างก็ปล่อยวางบ้าง คือพอยิ่งโตมาก็รู้ว่า โอ้โห แม่งมีเรื่องขัดใจแม่งเป็นร้อยเรื่องเลย จนนึกคิดว่า เอ้ย กูต้องวางแล้วว่ะ กูถือหมดนี่กูตายแน่ ซึ่งก็มีนะ แก่แบบ แก่มากๆแล้วก็ยังวางไม่ได้อะ แล้วก็เอาไอ้กติกาต่างๆเนี่ยมาเป็นห่วงรัดคอตัวเอง จนรัดคอรัดแขนรัดตัวจนทำอะไรก็ติดขัดไปหมด อย่างนู้นก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ดี สุดท้ายก็ไม่กล้าทำอะไร ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้อีก <laughs> เนี่ยเขาทำตัวเองแล้วเขาก็จะมาเครียด <laughs> ด้วยกติกาที่เขาสร้างเองมาทำร้ายตัวเองนะเตือนไปแล้วกัน ที่บอกเลยเรื่องพวกนี้โรงเรียนไม่โรงเรียนก็นี่แหละเป็นตัวตั้ง <laughs> ตั้งกติกานี่แหละ โรงเรียนไม่มีสอน ผู้ใหญ่บางคนที่ที่น่าด่าก็ก็เป็นเหมือนกันเป็นอย่างนี้แหละ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พี่ก็ไม่กล้าสอนเขาเหมือนกัน <laughs> โล่ว่ะ เนี่ยผมก็จะตั้งกติกาของตัวเองเหมือนกันว่าต้อง ได้แต้มเท่านี้นะมันถึงจะเทพอะไรเงี้ย คะแนนเท่านี้แบบไหน ได้น้อยกว่านี้ก็ห่วยอะไรเงี้ยก็เป็นกติกาเหมือนกัน กระเป๋าแบบนี้คือแปดหกสี่แปด คือดี <laughs> โอ้ยคุ้ม โอ้ยออกดีจังอันนี้ก็คือห่วยก็คือไม่คิดจะใช้สักสักเท่าไหร่ ปุ๊ส นั่นแหละครับก็เป็น เล่นไปบ่นไปอีกรอบโชว์เกียร์ดีกว่า ว่าเยอะแล้วก็จะเคลียร์ไงวะเนี่ย นั่งลบยังขี้เกียจเลยอะ กิว ไม่ค่อยมีคนแอดเพิ่มเลยนะก็ไม่เป็นไรหรอก กดส่งเลยมาวะเเดี๋ยวค่อยเข้าอีกรอบก็ได้ เผื่อจะเล่น ทิ้งท้ายด้วยดูแลบครับ เรื่องอะไรไม่เข้าใจก็อืมสอบถามได้นะ บางทีก็อยากบ่นเหมือนกัน เอ่ออีก channel ก็มีนะมีอีกสอง channel channel หนึ่งเอาไว้บ่นล้วนๆเลย ก็ถ้ายังเด็กๆอยู่พี่ก็ไม่แนะนำให้ไปฟังหรอกเพราะมันก็เป็นเรื่องยากอะ่ะ แล้วจะพูดแรงพูดตรงด้วยไง แล้วมันจะมีปัญหาที่ต้องมาแบบอธิบาย อีกขั้นน่ะคือพูดไปแล้วไม่เข้าใจต้องอธิบายอีก <laughs> อธิบายทีละคำทำไมถึงพูดคำนี้ทำไมถึงใช้คำนี้ทำไมใช้ประโยคนี้ ไม่เข้าใจก็ต้องเปลี่ยนคำอีกเอา พออ้อมเยอะก็ไม่เข้าใจอีกอ่ะมาเปิดหน่อยครับ อยากได้ผลึกดำครับได้ผลึกดำไอ้ผลึกม่วงเนี่ยได้เมื่อไหร่ก็พอ บางทีก็เหนื่อยไงว่าเอ้ย ไม่รู้จะอธิบายประมาณไหนดี ตามลำดับเลยนะ สองร้อยไปแลกร้อยสามสิบ สี่ร้อยมาแลกสองร้อยยี่สิบ แปดร้อยมาแลกห้าสิบ โอ้ทำไมแม่นอย่างเงี้ยเฮ้ย พันหกมาแลกเจ็ดสิบ โอ้โห โอ้พลาดซะแล้วโหพลาดจนได้ครับ พอแล้วเฮ้ยได้อีกทีป่ะ อีกทีก็ออกอันนี้อะดิ จะได้อันห้าสิบก็คุ้มนะแต่ต้องจ่าย หกพันสี่ร้อย อ่ะมาไหนๆก็นานๆมาที ออกอันนี้เลย โอ้ออกตัวนี้ว่ะ ออกตัวนี้ก็พอแล้วกัน หกพันสี่ร้อย ก็ได้อันนี้ แล้วหมื่นกว่าเพื่อจะอันนี้ก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่ เนี่ยพอมีกติกาก็ไม่ค่อยจะดีใจเท่าไหร่ <laughs> ไปว่าเขาเนอะ ตัวเราเองก็ ตั้งกติกามากมาย อ๋อยังไม่ได้ไต่โอ้เขาไม่ให้เข้าด้วยว่ะ โหแล้วจะเคลียร์ยังไงอะร้อยกว่าชิ้น <laughs> โอเคแค่นี้ดีกว่า โปรโมทก็มีอีกสอง channel channel หนึ่งบนอีก channel หนึ่งก็เล่นเกมอื่นๆที่ไม่ใช่เกมนี้ ช่วงนี้ก็เล่น Oxygen Not Include ซึ่ง เป็นเกมที่เป็น e-sport ไม่ได้ แต่โคตรดีเลย น่าเป็นสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เยอะมาก อารมณ์ก็มีอารมณ์ Minecraft Terraria อะไรพวกเนี้ย แต่มีก๊าซ ต่างๆ มีการเพิ่มความร้อน อะไรอ่ะ แล้วทำให้เย็น ทั้งร้อนทั้งเย็น เยอะแยะ เพียบ เป็นวิทยาศาสตร์ที่ พี่เรียนสายศิลป์นะ ไว้ไล่ผี <laughs> ไม่ใช่ดิ ไม่เคยสนใจสายวิทย์ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียนอะไร รู้ว่ามีคนบทเรื่องตารางธาตุที่ต้องมานั่งท่องจำกัน ก็ไม่คิดว่าก็ต้องมานั่งไปอ่านลักษณะของธาตุต่างๆ ในเกมมันมีจากก๊าซก็ ไฮโดรเจน ใช่ป่าวะ เออ ไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ คลอรีน แล้วก็ออกซิเจนที่ปนเปื้อน polluted ออกซิเจน ห้าอย่างก็ต้องไปนั่งอ่านว่า คลอรีนเอาไปทำอะไรได้ เพราะในเกมมันเขาว่าไม่มีประโยชน์เลย ไฮโดรเจนยังเอาไปเป็นพลังงานได้ ออกซิเจนก็ใช้หายใจ เนี่ยก็ต้องไปนั่งอ่านศึกษาว่าแก้ยังไง โอเค แค่นี้แหละ อย่าลืมติดตาม สวัสดี